สำหรับใครที่เพื่อนใน Facebook เต็มหยกจะมาแนะนำวิธีเปลี่ยนปุ่มเพิ่มเพื่อน เป็นการเพิ่มติดตามแทนนะคะ วิธีนี้นะคะจะเพิ่มเพื่อนหรือติดตามก็คือใช้ได้ทั้งสองวิธีเลยนะคะ ส่วนใหญ่การเพิ่มเพื่อนจำกัดแค่ ห้าพัน คน ส่วนติดตามนะคะไม่ได้จำกัดจะกี่คนก็ได้ มาดูวิธีเปลี่ยนกันค่ะ เปลี่ยนปุ่มเพิ่มเพื่อนใน Facebook ให้เป็นปุ่มเพิ่มผู้ติดตามนะคะสำหรับใครที่รำคาญเวลาคนส่งคำขอมานะคะ การกดติดตามจะเข้าแบบอัตโนมัตินะคะ ไม่ต้องรอให้เราตอบกลับในการเป็นเพื่อนนะคะ เขากดติดตามเราได้เลยนะคะ แล้วข้อดีนะคะสำหรับใครที่เพื่อนเต็มก็ใช้วิธีนี้ได้นะคะ แตะเข้าไปที่แอป Facebook ให้เราไปที่สามขีดมุมขวาด้านบน ไปที่โปรไฟล์ของเรา สังเกตดูโปรไฟล์ของเราเป็นแบบนี้นะคะ เห็นไหมคะ แล้วเราไปดูก่อนว่าเพื่อนเราหรือคนที่จะมาเพิ่มเราเป็นเพื่อน เขาเห็นหน้าโปรไฟล์ของเราเป็นแบบไหนนะคะ ให้ไปที่สามจุดแนวนอน ไปที่หัวข้อดูในมุมมองของนะคะ ของของคนอื่นของเพื่อนเราประมาณนี้นะคะ ที่เป็นลูกตาแตะเข้าไป เวลาที่เขาส่งคำขอจะกดคำว่าเพิ่มเพื่อนนะคะเราจะเปลี่ยนปุ่มนี้นะคะ ให้เป็นเพิ่มผู้ติดตามนะคะ ให้กดกลับค่ะ กดกลับ กดกลับนะคะ แล้วให้เราไปที่ตั้งค่าฟันเฟือง แล้วเลื่อนลงไปที่หัวข้อด้านล่าง วิธีที่ผู้อื่นค้นหาและติดต่อคุณ แตะเข้าไป ใครบ้างที่สามารถส่งคำขอเป็นเพื่อนถึงคุณได้ แตะเข้าไป เราแตะเพื่อนของเพื่อน กดบันทึก หลังจากนั้นให้เรากดกลับ กดกลับค่ะ แล้วก็ไปที่โปรไฟล์ของเรา ไปที่สามจุดแนวนอนอีกหนึ่งครั้ง แล้วไปดูที่หัวข้อดูในมุมมองของนะคะ เห็นไหมคะ ตรงนี้จะขึ้นคำว่าติดตาม ใครที่เห็นโปรไฟล์ของเรานะคะ ไม่จำเป็นต้องกดเพิ่มเพื่อนนะคะ กดติดตามได้เลยนะคะ จะเพิ่มเป็นเพื่อนแบบอัตโนมัตินะคะ วิธีนี้จะทำให้เราได้เพื่อนใน Facebook เยอะขึ้นค่ะ